สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ หรือลัคนากันก็ดูได้นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนกันยายน 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะขออนุญาตสับไพ่เปิดดูพลังงานไพ่นำดวงท่านจากไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะ ชาวราศีกันย์ท่านได้ไพ่หมายเลขนะคะได้หมายเลข17นะคะ17ปางทรงอำนาจด้านพระเวทป้องกันอาถรรพ์คุณไสย เวลาเราเจอปัญหาแบบเรื่องของไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำทั้งหลายเนี่ยลมเพลมพัดทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะมาทำอันตรายชาวราศีกันได้เลยนะแล้วก็ได้อีกปางโยคะปางพระเวทสมาธิ นะคะความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นได้ไพ่อย่างนี้ท่านต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา นะคะจะดีมากๆนะคะหมายเลข3017สำหรับชาวราศีกันนะคะ หรือท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบวชพราหมณ์นั่งสมาธิค่อนข้างเยอะก็ได้นะเดือนนี้ชาวกันนะคะขอดูไพ่พื้นดวงท่านด้วยค่ะ ไพ่พื้นดวงชาวกันค่ะได้ไพ่ Lover ไพ่ Death ไพ่ราชินีดาบ ไพ่สองดาบ ไพ่ห้าดาบ แปดเหรียญ ราชาดาบ สี่เหรียญโทษทีค่ะสี่ถ้วย Emperor แปดไม้เท้า พลังงานพื้นดวงของชาวกันนะคะ อาจารย์ขอพูดเรื่องงานก่อนเนาะเรื่องงานจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะนะมันเหมือนเบื่อเริ่มเบื่ออึดอัดมาก นะคะอาจจะมีใครยื่นโอกาสมีคนเสนอโอกาสดีๆให้ท่านก็ได้ แล้วท่านก็เบื่อกับที่เดิมอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจอยากเปลี่ยนงานการเปลี่ยนแปลงการมูฟการโยกย้ายเกิดขึ้นไพ่เดทนั่นแหละค่ะคือถือเป็นการมูฟการโยกย้ายได้5ดาบด้วยเป็นการเดินออกมาจากสิ่งที่มันน่าเบื่อนะเป็นการตัดสินใจเด็ดขาดซะด้วยเพราะไม่อยากแบบอยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าไม่มีความสำคัญ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ถามว่าได้ไหมนะคะชาวกันได้นะคะเพราะไพ่อนาคตท่านดีก็คือไพ่ 8ไม้เท้ากับ8เหรียญราชินีดาบแล้วก็ The Emperor แสดงว่าไปที่ใหม่ ท่านยังมีรายได้ผลประโยชน์ที่มันดีขึ้น นะคะที่มันดีขึ้นตอบโจทย์ท่านนะคะ คืออันนี้อาจารย์มองในแง่ที่ มันมีคนชักชวนมีคนแนะนำนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบออกนะเนี่ย นะคะ จะต้องมีใครมาชักชวนก่อนมีคนแนะนำงานให้โอกาสท่านในไพ่ความหมาย Lover กับ2ดาบก่อนนะแล้วตัดสินใจอันเนี้ยถึงจะตัดสินใจได้นะคะแต่ถ้าใครปุบปับออกไปเลยแบบ หุนหันพลันแล่น ไม่ควรนะคะ ไปจะบอกว่าต้องมีคนแนะนำมีคนให้โอกาสท่านก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในสิ่งที่เราอยู่แล้วมันซ้ำซากจำเจแล้วมันเบื่อเนี่ยมันอึดอัดอย่างเงี้ย นะคะในเรื่องของงานอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินแน่นอนแหละไพ่8เหรียญน่ะ ท่านไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายหรอกเพราะท่านขยันนะคะในตำแหน่งการเงินเป็นราชินีดาบเป็นคนเก่งเป็นคนหาเงินเก่งมีพรสวรรค์มีความสามารถ8ไม้เท้า8เหรียญ The Emperor นะคะหรือบางท่านกำลังคิดจะไปทำงานทางไกลต่างประเทศก็ยังสามารถไปได้ทำเรื่องได้นะคะไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้มันก็แปลได้หลายประเด็นเนาะแต่ก็ถือว่าโอเค หรือบางท่านอาจจะไปเจอเจ้านายที่แบบ ล่ำซำมี บริษัทใหญ่ๆมาเสนอเนี่ย นะท่านก็ยังสามารถไปได้ นะคะ ถ้ามีคนเสนอเนาะ แต่ถ้ากรณีที่ท่านทำงานอยู่แล้วยังมั่นคงก็ไม่จำเป็นต้องมูฟต้องย้ายนะ นี่อ่านเฉพาะคนที่มีปัญหานะคะ ก็จะไปได้เพราะจริงๆแล้วอาจารย์มองชาวกันปักนี้ท่านมีความสามารถ อยู่แล้วท่านอาจจะคิดทำงานสองอย่างก็ได้ ทำงานประจำแล้วทำงานเสริม ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าออกจากงานไปซะทุกคนนะไม่ได้แปลถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ถ้าลังเลในสิ่งที่จะทำเสริมนี่ไม่ต้องลังเลทำได้สำเร็จนะคะ เพราะไพ่ตำแหน่งสรุปท่านเป็น8ไม้เท้า ท่านต้อง แบบไฟมากๆเนี่ยเห็นไหมคะสวมถุงมือกำลังต่อสู้กับเหยี่ยวอยู่เนี่ย ท่านชนะได้ Emperor นะ8เหรียญด้วยนี่ก็เลยโดดเด่นในเรื่องของเงินเรื่องของงาน ประมาณนี้ได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนมีปัญหานะอาจจะแปลว่า ตัดสินใจจบแบบเด็ดขาดไม่ง้อเลยที่ผ่านมาฉันง้อเธอมากพอแล้ว ผมง้อคุณมากพอฉันง้อคุณมากพออ้าวก็อาจจะเป็นประมาณว่า ชาวกัน แบบเดินหันหลังจากไปเลยแบบ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่บูชาความรักเหมือนที่ผ่านมาแล้ว คิดในเรื่องของการหาเงินหารายได้สร้างความมั่นคงให้ตัวเองถ้าใครมีปัญหาอยู่นี่อาจารย์มองว่าเหมือนตัดจบด้วยตัวเราเองแบบเข้มแข็ง ไม่เจ้าน้ำตาไม่เศร้าเสียใจเหมือนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ให้โอกาส มากพอแล้วความหมายไพ่ใบนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ รอคุณมานานรอ รอการเขาเรียกว่าการแสดงความรู้สึกที่จริงใจการให้สถานะ ฉันรอคุณมานานแล้วเมื่อคุณไม่ชัดเจนสักทีฉันไปเองดีกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะอาจารย์มองเนี่ย3ใบเนี่ยหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะเหมือนกับให้โอกาสเขาแล้วอ่ะแต่เขาไม่เห็นความสำคัญสักทีเนี่ย อาจารย์มองชาวกันไม่ว่าหญิงหรือชาวกันชายอ่ะถ้ามีปัญหาความรักที่เหมือนเรารักเราทุ่มเทให้เขาแบบอุ้ยเต็มหัวใจอ่ะแต่สิ่งที่เราได้มา มันน้อยอ่ะมันไม่มีความหมายเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์มองว่าคุณตัดจบแน่นอนไพ่ขึ้นแบบนี้คุณไม่แคร์นะคะเนี่ย4ใบเนี่ยมันตอบเลย ว่าคุณไม่แคร์ คุณมีความสามารถคุณโดดเด่นด้วยตัวของคุณเองได้คุณยืนอยู่บนขา ของคุณเองได้เลยเข้มแข็งเด็ดขาดจริงจังนะคะ ปักนี้ทุกเรื่องเลยแหละนะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยก็ดีค่ะบ้านก็โอเคนะมีในตำแหน่งบ้านให้ดูที่ตำแหน่งพันธุได้นะคะ อาจจะมีพระนเรศวร นะคะ พระนักรบอ่ะ ปางนักรบอยู่นะคะถือว่าดีค่ะปกปักรักษาอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ ไขมันความดันอันนี้ก็ต้องระวังบ้างนะคะแต่ไม่ถึงขั้นอันตรายมากแต่ให้ ระวังสุขภาพโดยเฉพาะคนสูงวัยจะต้องกินยาตามอาการ แก้ดวงตัวเองนิดนึงก็ได้ค่ะ แก้ดวงที่ไพ่เสียใบนี้ก็บริจาคเลือดบริจาคโลงศพเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะทุกอย่างค่ะจริงๆแล้วไพ่พระพิฆเนศคุ้มครอง ในปางแบบพระเวทอยู่แล้วอ่ะนะคะท่านนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกอย่างจะหลุดพ้นได้เห็นไหมคะพระเวทสมาธิความหลุดพ้น นะชาวกันก็จะคลี่คลายได้ขอไพ่สรุป อีกครั้งค่ะ ไพ่สรุปท่านเป็นยังไงดีขึ้นจริงไหม ได้อัศวินถ้วยแล้วค่ะดีแน่นอนค่ะ Empress 5เหรียญปัญหาจะคลี่คลายนะเด็กถือเหรียญ ขออีกใบค่ะ Tower 5เหรียญกับ Tower เนี่ยคือการจบของปัญหานะตัวตนท่านเป็นอัศวินถ้วยกับ Empress อาจารย์ขอดูหลังไพ่เพื่อเคลียร์ The Tower นะคะจบจริงๆนะ จบจริงๆจริงเหมือนที่ขึ้นไพ่เดทถ้าเป็นความรักก็แปลว่าทางใครทางมันละค่ะเห็นไหมคะยืนหันหลังให้กันแล้วอ่ะ อันนี้คือไพ่น่าจะออกในเรื่องของความรักอ่ะมากที่สุดเลยนะคะ ที่อาจารย์อ่านมาตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละแปลว่าทางใครทางมันเดินคนละเส้นทางละ นะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินหรือการงานถ้ามีปัญหานี่แปลว่าคลี่คลายนะคะ เพราะว่าไพ่ Empress กับอัศวินถ้วยเป็น2ใบที่ดีมากๆ ที่สามารถที่ยืนหยัดด้วยตัวเราเองมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอสำหรับ ชาวราศีกันนะคะ ถ้ามองมีปัญหาก็แค่ของความรัก แต่คุมแค่เดือนเดียวนะ อนาคตมันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น แต่ว่าเดือนนี้อาจารย์มองว่ามันจะต้อง พังเหมือน tower ไปก่อน ต้องทำใจนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ